อาหารถือเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆ ตามมาตรฐานโรงพยาบาล และการบริการทางด้านสุขภาพ ทั้งยังเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยได้อย่างเหมาะสม ดังนั้น การประกอบอาหารสำหรับผู้ป่วยจึงถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ต้องใส่ใจเป็นอย่างมาก เพราะร่างกายของผู้ป่วยแต่ละคน ต้องการอาหาร ต้องการพลังงานและสารอาหาร เพื่อนำไปฟื้นฟูร่างกายที่แตกต่างกันออกไป อีกทั้งอาหารที่รับประทานจะต้องสด สะอาด มีคุณค่าทางโภชนาการ ตามหลักโภชนบำบัด เพื่อให้ผู้ป่วยแข็งแรง และฟื้นตัวได้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ วันนี้ KCMH All Around ก็ไม่พลาดที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับครัวของฝ่ายโภชนวิทยา และโภชนบำบัดของเรานั่นเอง ซึ่งถือเป็นสถานที่ประกอบอาหารที่ได้รับมาตรฐานสากล GMP in Mass Catering GSPS Codex และ HACCP Codex จากสถาบันอาหาร ดังนั้นอุ่นใจได้เลยค่ะ ว่าผู้ป่วยจะได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพดี รสชาติอร่อย เหมาะสมต่อสุขภาพ และการรักษาตลอดการพักฟื้นแน่นอนค่ะ ครัวของฝ่ายโภชนาวิทยาและโภชนาบำบัดนั้น จะให้บริการอาหารสำหรับผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยทั่วไป ผู้ป่วยที่ต้องรับประทานอาหารเฉพาะโรค และผู้ป่วยที่ได้รับอาหารทางสายให้อาหาร ซึ่งจะเป็นอาหารตามคำสั่งแพทย์ เพื่อช่วยส่งเสริมการรักษาของแพทย์ และให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นยังมีการบริการแก่นักศึกษาพยาบาล แบ่งออกเป็นมื้อหลัก 3 มื้อ ได้แก่ เช้า กลางวัน และเย็น แพทย์ห้องผ่าตัด ห้องฉุกเฉิน ในมื้อกลางวัน มื้อเย็น และมื้อดึก บริการจัดภัตตาหารพระภิกษุ บริการจัดเลี้ยงในวันสำคัญต่างๆ ของทางโรงพยาบาล และภารกิจพิเศษ เพื่อให้ได้อาหารที่สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐาน ทางฝ่ายได้กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานไว้อย่างเป็นระบบดังนี้ ในขั้นตอนแรก จะมีการกำหนดมาตรฐานอาหารสำหรับผู้ป่วย และคุณลักษณะของวัตถุดิบที่ต้องการ และทำการสั่งซื้อ พร้อมตรวจรับวัตถุดิบ โดยวัตถุดิบที่จะผ่านการตรวจรับนั้น จะต้องตรงตามคุณลักษณะที่กำหนด คือจะต้องมีขนาด คุณภาพ และผ่านการรับรองคุณภาพจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ พร้อมทั้งมีการสุ่มตรวจสารปนเปื้อนต่างๆ หรือสารตกค้างที่อยู่ในอาหาร เพื่อการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของวัตถุดิบ ก่อนจะทำการล้าง ตัดแต่งตามขนาดและจำนวนที่กำหนดไว้ในตำรับมาตรฐานอาหารค่ะ เมื่อถึงเวลามื้ออาหาร ก่อนจะเริ่มประกอบอาหาร ทางฝ่ายจะรับคำสั่งจากแพทย์ และตรวจสอบคำสั่งอาหารของผู้ป่วย เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นไปเตรียมปรุงประกอบอาหารสำหรับผู้ป่วย เมื่อประกอบอาหารได้ตามที่กำหนดแล้ว นักโภชนาการจะทำการตรวจสอบคุณภาพของอาหาร มิว่าจะเป็นชนิดอาหารธรรมดา หรืออาหารอ่อน และประเภทอาหารทั่วไป หรืออาหารเฉพาะโรค ซึ่งในอาหารบางประเภทอาจมีการแบ่งตามสีของภาชนะที่ใช้นะคะ เช่น ภาชนะสีน้ำเงินสำหรับอาหารทั่วไปและอาหารเฉพาะโรค ภาชนะสีเขียวสำหรับอาหารผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ และภาชนะสีเหลืองสำหรับผู้ป่วยอิสลาม โดยภายในหนึ่งมื้ออาหารจะประกอบไปด้วยอาหารที่ครบทั้ง 5 หมู่ และตรงตามคำสั่งแพทย์นั่นเองค่ะ หลังจากตรวจสอบคุณภาพแล้วก็จะเริ่มทำการจัดตักอาหารลงภาชนะตามคำสั่งที่ได้รับ โดยท้ายรายการจัดตัก จะมีนักโภชนาการคอยตรวจสอบความถูกต้องในแง่ของปริมาณ คุณภาพ และความถูกต้องของการจัดอาหารอย่างละเอียดอีกครั้ง หากพบคำสั่งอาหารที่ผู้ป่วยมีความต้องการเป็นพิเศษ ก็จะมีการคำนวณพลังงานและสารอาหารให้ผู้ป่วยรายนั้นโดยเฉพาะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับพลังงานและสารอาหารที่ครบถ้วน ในส่วนของช่วงเวลาการเสิร์ฟอาหาร จะแบ่งออกตามอาหารหลัก 3 มื้อนะคะ โดยมื้อเช้าจะเสิร์ฟอาหารในเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา มื้อกลางวันในเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา และมื้อเย็นในเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ เมื่อผู้ป่วยรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีระบบการจัดเก็บถาดอาหารลงมาจากหอผู้ป่วย เพื่อเข้าสู่กระบวนการล้างทำความสะอาดภาชนะด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม ทางฝ่ายจะมีการตรวจสอบความสะอาดสารตกค้าง จากกระบวนการล้างเป็นครั้งสุดท้าย และทำการจัดเก็บ ก็เป็นอันจบครบทุกขั้นตอนค่ะ ฝ่ายโภชนาวิทยาและโภชนาบำบัดของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นสถานที่ที่ได้รับมาตรฐาน GMP in Mass Catering GHPS Codex และ HACCP Codex ของห้องอาหารทางสายให้อาหาร ซึ่งเป็นมาตรฐานที่การันตีเรื่องความสะอาด ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเรามีการตรวจสอบที่ครอบคลุมมาตรฐานทั้งหมด เพื่อยกระดับผลลัพธ์ด้านสุขภาวะของผู้ป่วย ผ่านการเปลี่ยนแปลงระบบงาน เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานของโรงพยาบาล และระบบการบริการด้านสุขภาพที่เป็นมาตรฐานสากล ใครที่กำลังกังวลเกี่ยวกับมื้ออาหารในระหว่างเข้ารับการรักษา ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็วางใจได้เลยนะคะ ว่าฝ่ายโภชนวิทยา และโภชนบำบัด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พร้อมดูแลผู้ป่วยและทุกคนเป็นอย่างดี ดังนั้นเชื่อใจได้ว่าอาหารที่จะได้รับในทุกมื้อนั้น มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อีกทั้งยังช่วยฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย การันตีคุณภาพด้วยการกำกับดูแล โดยนักโภชนาการที่เข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนค่ะ รู้จักกันให้มากขึ้น บอกเล่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ